หลวงปู่แหวนสุจิณฺโณ ผจญผีกองกอยในป่า ชาวภูไทยเชื่อ มันชอบอยู่ตามถ้ำตามโพรง หลวงปู่แหวนสุจิณฺโณ อดีตเจ้าอาวาสวัดดอยแม่ปัง จังหวัดเชียงใหม่ ท่านเคยเล่าว่า เมื่อครั้งที่ท่านไปธุดงค์ในป่าดงดิบ ในเขตคำม่วน ประเทศลาว พร้อมกับหลวงปู่ตื้ออาจารธรรมโมนั้น ท่านทั้งสองได้ผจญภัยกับฝูงผีกองกอย ข้อมูลบางแห่งเรียกว่าอสุรกาย ในเวลากลางคืนด้วย ลักษณะของมันเหมือนเด็กอายุประมาณ สิบสามถึงสิบสี่ ปี รูปร่างผอม แต่พุงป่อง ผิวคล้ำ ผมเผ้ารุงรัง จมูกบี้แบน ในมือถืออาวุธคล้ายกับหน้าไม้ หรือธนูอันเล็กๆ ส่งเสียงร้องก่อยก่อยก่อยผีกองกอยพยายามจะเข้ามาทำร้ายหลวงปู่ทั้งสอง แต่ท่านก็รับมือกับพวกมันด้วยการนั่งสมาธิ และด้วยพลานุภาพของสมาธิจิต พวกมันจึงไม่อาจทำอะไรท่านได้ จวบจนกระทั่งรุ่งเช้า ผีกองกอยก็ยอมแพ้ ขอขมาต่อหลวงปู่ทั้งสอง และได้นิมนต์ท่านทั้งสอง ไปยังที่อยู่อาศัยของพวกมัน ท่านจึงพบว่า แท้จริงแล้วผีกองกอยฝูงนี้ก็คือคนป่าเผ่าคาระแด ซึ่งมีพฤติกรรม ล่าและฆ่ามนุษย์ที่ล่วงล้ำเข้ามาในถิ่นของพวกมัน และเอาเนื้อมากิน ชาวภูไทยที่อำเภอหนองสูง จังหวัดมุกดาหาร มีความเชื่อกันว่า ผีกองกอยเป็นผู้หญิงผมยาวตาแดง ใบหน้าเรียวแหลม บ้างก็ว่ามีรูปร่างลักษณะเหมือนลิง แต่มีขนาดเล็กกว่าลิง หรือลิงลมเสียอีก และยังเชื่อด้วยว่า ผีกองกอยเป็นผีที่มีครอบครัว บ้างก็อาศัยในถ้ำหรือโพรงไม้ ออกหากินด้วยการจับปลากิน ตามลำห้วยหรือแม่น้ำ บางครั้งก็ขโมยปลาหรือข้าวของของผู้คน อีกทั้งยังเชื่อด้วยว่า ผีกองกอยชอบเดินถอยหลัง และพูดอะไรที่ตรงข้ามกับความจริงเสมอ บางความเชื่อก็ว่า ผีกองกอยมีทรัพย์สมบัติสะสมอยู่มาก บางครั้ง หากไปพบทรัพย์สมบัติตกอยู่ที่กลางทางหรือในป่า โดยไม่ทราบว่าใครเป็นเจ้าของก็ห้ามเก็บมา เพราะอาจจะเป็นของผีกองกอย และพวกมันจะมาตามทวงคืน โดยอาจจะทำร้ายมนุษย์ ด้วยการล้วงควักตับไต และไส้พุงกินเป็นอาหารในเวลาหลับ เช่นเดียวกันกับผีปอบ ซึ่งผู้ที่ถูกผีกองกอยกินอวัยวะภายในไปนั้น จะเสียชีวิตเหมือนการนอนหลับปกติ เรียกว่าไหลตาย